HYT Power สองสี่ห้า S นะครับโฉมใหม่นะ ดูยังไงว่าโฉมใหม่หรือโฉมเก่านะครับ สังเกตหน้าตาฟอนต์นะครับ โฉมใหม่เนี่ยมันจะหน้าตาแบบนี้นะ กดเข้าไปในเมนูเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาเมนูแบบนี้นะครับ จะเป็นแถววิ่งขึ้นลงนะ ถ้าเป็นโฉมเก่าเนี่ยฟอนต์มันจะอีกอย่าง แล้วก็ในเมนูเนี่ยแถวมันจะเป็นการวิ่งซ้ายขวานะครับ อ่ะเครื่องนี้ เริ่มเจอบ่อยนะครับ ก็ยังเจออยู่เรื่อยๆนะ เครื่องไม่เสียแต่เขียนมาว่าอย่างนี้วอค้างนะครับ นะวอค้างของลูกค้าเนี่ยอาจจะหมายความได้หลายอย่างนะครับ แต่ในกรณีวันนี้น่าจะหมายความว่าตัวตัว พี ที ที เนี่ยค้างนะครับนะค้างยังไงสังเกตว่ามีตัว V นะครับ ตัว V ของรุ่นนี้คือ VOX นะครับ การที่ติด VOX ก็คือการที่เราไม่ต้องกดพูดนะครับ เราแค่ส่งเสียงเข้าไป เสียงก็จะส่งออกนะครับ เสียงก็จะทำให้เครื่องเนี่ยส่งออกเหมือนกด พี ที ที นะครับ ยกตัวอย่างนะ ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ต้องปิดนะครับ ปิดโดยการเข้าเมนูนะครับ เวลาเลื่อนซ้ายเนี่ยมันจะลง เวลาเลื่อนขวาเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ ให้เราเลื่อนซ้ายนะเพื่อให้มันลง แล้วก็เข้ามาที่ setting นะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายให้มันลง มาที่คำสั่ง VOX แล้วก็กดโอเคปุ๊บ VOX off จบนะครับ